ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการล้าง ไส้กรองเมมเบรนนะฮะของโรงงานนะครับ ก่อนอื่นก็ มาดูของที่ต้องจัดเตรียมก่อนนะฮะ ซ้ายมือนี้ก็คือน้ำยาแบบกดและแบบดักนะฮะ ส่วนตรงกลางก็จะเป็นไส้กรองสำรองประกอบด้วย PP Big Blue 20 นิ้ว 2 ไส้นะแล้วก็ 10 นิ้ว 2 ไส้ ตรงที่เป็นกล่องนี้จะเป็นคาร์บอนบล็อกนะขนาด 10 นิ้ว Big Blue ครับ ส่วนด้านในกล่องนี้ก็จะเป็นไส้กรอง PP 1 ไมครอน 20 นิ้วนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นของ 1 2 3 4 4 เครื่องตัวนี้ฮะจะใช้อยู่ 9 ไส้นะครับ ส่วน 20 นิ้ว Big Blue จะใช้ตรงนี้ นะส่วนบล็อกคาร์บอนเราจะเอามาเปลี่ยน ตรงนี้นะ 2 ไส้ตรงนี้ แล้วก็จะมี PP Big Blue 10 นิ้วจะมาเปลี่ยนข้างในนู่นทุกอาทิตย์นะฮะ เดี๋ยววันนี้จะเปลี่ยนให้พร้อมกันเลยครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการและขั้นตอนในการ เปิดวาล์วน้ำนะฮะและขั้นตอนในการล้าง กันต่อไปครับ ตอนที่2นะครับก็จะทำการไล่ปิดวาล์วนะฮะก็จะเป็น วาล์วน้ำดีที่ออกจากเครื่องทุกเครื่องนะฮะเข้าไส้กรอง ตัวคาร์บอนบล็อกนะฮะตัวนี้ จุดที่1นะฮะปิดไว้ก่อน นะฮะ จุดที่2นะฮะก็อยู่หลังเครื่องตัวนี้นะฮะปิดก่อน จุดที่3นะฮะก็จะเป็นของเครื่อง5นะครับตัวนี้ฮะ ปิดเลยนะครับ อีกจุดหนึ่งก็คือเป็นวาล์วของน้ำดีนะฮะ จะเป็น permeate นะครับของเครื่อง2 3 4นะฮะให้ปิดไว้นะครับ เปิดแต่น้ำทิ้งนะฮะ ปิดไว้ฮะ เริ่มแข็งแล้วฮะ โอเค แล้วก็วาล์วสำหรับน้ำทิ้งนะฮะที่จะขึ้นไปเก็บบนถังนะฮะก็เป็นวาล์วตัวนี้นะฮะให้ปิดไว้ครับ ปิดไว้ฮะ เปิดวาล์วบายพาสนะครับให้ บายพาสผ่านโซลินอยด์ไว้ลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อจะ วนน้ำยา เข้าไปเก็บ ลงถังฟ้านะฮะ ถังนี้ครับ หลังจากนั้นให้ทำการคลายวาล์วนะครับจะเป็นวาล์ว น้ำกลับแล้วก็น้ำทิ้งฮะ ให้เปิดจนสุดเลยนะครับทั้งหมด5 เครื่องนะครับ คดี4 นี่เป็นเครื่องหนึ่งนะฮะ เปิดสุดไปเลยนะฮะ แล้วก็เป็นวาล์วบายพาสนะฮะตัวนี้ปิดไว้ก่อนนะครับ ที่เป็นเครื่อง5นะครับก็ปกติก็ บายพาสน้ำทิ้งก็เปิดไว้อยู่แล้วนะฮะก็มาเปิด ตัวน้ำทิ้งให้สุดเลยฮะ หลังจากนั้นให้เรา off เบรกเกอร์ main ลงนะฮะของทุกเครื่องครับ หรือให้เหลือแต่เบรกเกอร์ control ไว้นะฮะ อีกเรื่องครับก็ มาตั้งตัว timer ตัวแรกนะฮะตัวนี้ตัวที่หน่วงเวลาตัวนี้ให้เป็นนาทีนะฮะ ลักษณะแบบนี้ครับแล้วก็เอาเบรกเกอร์ main ลงนะฮะ ให้เหลือแต่เบรกเกอร์ control นะครับ ถ้าเป็น timer รุ่นนี้นะครับให้ปรับตัวด้านล่างครับที่เป็นตัว H และตัว M นะครับ จาก M ให้กลายเป็น H นะครับให้ใช้ปลายปากกาเลื่อนมาลักษณะแบบนี้นะฮะ ตัวเครื่อง 5 นะครับให้ปิดตัวปั๊ม pH ก่อนนะฮะ แล้วก็เบรกเกอร์ main ลงฮะ แล้วก็ปรับ ตัว timer ครับ ส่วนตัวหน้าตู้ก็เป็นสวิตช์ off หมดเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะมา test นะครับว่า solenoid valve เปิดหรือเปล่านะครับหากเราเปิด ได้ยินเสียง solenoid เปิดนะฮะ แต่ปั๊ม High Pressure ต้องไม่ทำงานนะครับ นะ เป็นลักษณะนี้ครับ สำหรับอยากรู้ว่า solenoid valve ไหนเปิดหรือไม่เปิดนะครับทดสอบได้โดย การเปิดสวิตช์ manual นะฮะ จะเห็นได้ว่าน้ำนะฮะจะถูกส่งผ่าน ปั๊ม2ตัวนี้นะฮะ จะดันผ่านเครื่องกรอง โดยที่ตัว High Pressure ไม่ทำงานนะฮะแล้วก็ จะวนออก ท่อนี้ฮะ ท่อบายพาสตัวนี้นะครับ ให้ทำการปิดสวิตช์ตัว Anti Scale ไว้ด้วยนะครับ